สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับ เป็นโค้ดสแตมนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้หรือพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ครบก็สามารถมาดูและรับไปได้ครับ และช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมก็สามารถแชร์โค้ดกันใต้คอมเมนต์นี้เลยดิวกันคุยกันนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม เพราะว่ามันใกล้จะหมดเขตกิจกรรมแล้วก็รีบทำหน่อยนะครับ ก็เป็น น่าจะสะสมครบแปดใบนะครับแล้วก็จะได้นะ แล้วก็นี่ก็พี่ก็จะมาหมุนอันเกลือๆนะก็ดูไปก่อนนะครับผม <laughs> เออ ก็คือจะบอกว่าคือมันแค่แปดสแตมนะก็คือหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยครบแปดสแตมปุ๊บเราก็จะได้นะครับ และสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับ ก็มารับไปนะครับ รอบนี้น่าจะมีอาดิสเยอะนะครับผมแล้วก็เวเรสอะไรประมาณนี้เยอะแยะไปหมดเลยทุกตัวเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย และสำหรับคนที่หาเงินใช้หาเงินเที่ยวหาเงินเติมเกมเราก็ต้องฝากไว้ด้วยกับแอปนี้เลยนะครับผมซึ่งไม่ใช่แอปการพนันแต่อย่างใดนะครับ ก็คือแอป Royal Casino นั่นเองนะครับผมเป็นแอปที่อยู่ใน Play Store และ Apple Store นะครับผมซึ่งสามารถเล่นได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมมันสามารถหาเงินได้จริงๆนะครับผมถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมพี่จะให้ดูนะครับ พี่หรือผมก็ได้เนาะโอเคก็คือ พี่เนี่ยก็คือขายไปนะเว้ยก็คือเอาชิปเนี่ยพี่ไปเล่นก็คือเล่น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 ยิงยิงปลาอะไรเล่นอะไรไปเนี่ย คือพี่ก็ไปติดต่อร้านนี่แล้วเขาส่งชิปไปขายนะครับอ่ะ พี่ขายอยู่ร้านแรกครับ Royal Bank นะครับผมก็คือขายกันร้านนี้เลย ซึ่งพี่ขายไปเนี่ยก็คือประมาณ พันเก้าร้อย นะครับผมซึ่งเป็นเงินที่เขาโอนเข้าบัญชีเรานะครับผมนี่ก็คือจำนวนที่ขายเก้าร้อย สามร้อย ห้าร้อย สองร้อย ก็คือ พันเก้าร้อย นะครับก็ขายไปเลย ได้เงินมาเติมเกม ได้เงินมาเติมเพชร Free Fire เติมคูปอง หาเงินกินข้าวง่ายๆเลยครับ ก็มีแอปนี้ติดไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมกดแล้วรอเบราว์เซอร์สักแป๊บหนึ่งนะครับผมมันจะพาเข้าไปนะครับผมสำหรับคนที่กดลิงก์พี่นะครับผมก็คือจะได้ชิปไปเล่นด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่ค่อยๆเล่นนะไม่ต้องยิงตะบี้ตะบันยิงนะก็ค่อยๆยิงเก็บไปนะครับผมและ ยังรับบัตร True Money ฟรีด้วยครับสำหรับคนที่เชิญเพื่อนเยอะๆนะครับผมก็ประมาณสักเจ็ดคนก็พอ เราก็จะได้บัตร True Money ฟรีๆไปเลยห้าสิบนะครับผม อ่าและช่วงนี้เป็นกิจกรรมของเขาด้วยนะครับผมก็คือ ครบรอบสามปี Royal Casino นะครับผมซึ่งแจกทองแจกรถแจกทุกอย่างบัตร True Money สามร้อย สูงสุดนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างก็ต้องฝากด้วยสำหรับคนที่หาเงินใช้หาเงินเที่ยวหรือหารายได้เสริมนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยกับแอป Royal Casino ครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมก็นี่ก็คือขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นตราอัญเชิญนะครับฮีโร่ก็คือ อ่าเป็น skin นะก็คือต้องหาโทเค็นตรงนี้นะครับผมมาแล้วหาจากไหนได้ล่ะครับผมก็คือโหมดนี้เลยโหมดแชมเปี้ยนชิพครับซึ่งจะเปิดให้เล่นอีกทีวันที่สิบแปดนะครับผมซึ่งสนุกมากเลยเป็นโหมดเหมือนนักแข่งนะครับผมซึ่งจะมีสี่ระดับเอ้ยอ่ะประมาณสี่ระดับนะครับ Novice Template แล้วก็ Runner Up แล้วก็แชมเปี้ยนนะครับก็คือชนะสามตาเนี่ยคือก็จะได้เลยนะครับผมโทเค็นจะอยู่ตามนี้เลยไม่ว่าจะเป็น ต่ำสุดก็คือแพ้ตาแรกนี่ได้สิบตาที่สองได้ยี่สิบตาที่สามนี่ได้ประมาณสักสามสิบนะครับถ้าแพ้นะ ก็ประมาณนี้เลยได้วันที่อ่าเล่นได้อีกทีวันที่สิบแปดครับต้องฝากไว้ด้วยนะ <coughs> ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมแล้วเราจะมีรูปชูถ้วยนะเท่ๆเลยนะครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผมเราจะมาแจกโค้ดกันแล้วนะครับตั้งใจดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมรอบนี้จะแปลกกับการแจกทั่วไปเพราะเราจะเช็คโค้ดประวัติเก่าด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคโค้ดไม่ได้มีแค่นี้นะครับจะมีทั้งหมดสาม part นะครับผมซึ่งสาม part ที่พูดนี่ก็คือจะเป็นอันแรกอาจจะมีสามอันอันที่สองอาจจะมีเยอะอันที่สามอาจจะมีเยอะก็คือพี่มีสาม ไอ ดี นะครับซึ่งหาโค้ดให้น้องๆซึ่งถ้ามีพี่มี ไอ ดี เดียวก็คงไม่ได้ใช่ไหมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทำกันครบหรือเปล่าโอเคก็น่าจะขาดคนละกี่สแตมเนี่ยสองสแตมสามสแตมมั้งก็สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คประวัติก่อนนะครับผมซึ่ง ถ้ามันมีคนที่ไม่ใส่ก็เอาไปใส่ได้นะครับผมซึ่ง ไอ ดี หลักพี่ก็คือเกลี้ยงเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดู ไอ ดี รองแล้วก็ ไอ ดี รองน่าจะเยอะนะครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมมา โอเคเรามาลุยกันเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดสดๆเลยรอบนี้มีกี่อันโอเคเปิดเร็วๆมีวูคองมีแกร็กนะครับผมแล้วก็มียอนนะครับผมมาเกิดพร้อมแล้วนะครับก็กดใส่โค้ดนะครับไม่ต้องพิมพ์คำว่า rov เข้าไปหรือพิมพ์ก็แล้วแต่ครับได้ไม่ได้ก็ไม่รู้โอเคโค้ดนี้จะอยู่ประมาณห้าวินาทีนะครับก็คือแกร็กนะครับอันนี้คือแกร็กนะครับผมอันนี้คือโค้ดของแกร็กนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีแกร็กนะครับเตรียมตัวนะครับใส่เลยนะครับใส่ได้ใส่ก่อนเลยนะครับผมและสามารถแชร์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะครับต่อไปวูคองนะครับอันนี้คือวูคองนะครับอันนี้คือวูคองนะครับฟังนะครับกด stop ไว้แล้วก็ไปใส่ได้เลยวูคองนะครับวูคองนะครับผม <coughs> ต่อไปครับยอนยอนนะครับยอนเทพยอนนั่นเองนะครับผมอันนี้คือโค้ดยอนเลยนะครับผมอ่าอันนี้คือยอนนะครับผมยอนยอนแหมพูดหลายทีแล้วโอเคนะก็ประมาณนี้เลยก็เอาโค้ดจากตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะเอามาใส่ตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยต่อไปจะเป็น part ที่สองนะครับเตรียมตัวนะครับผมอันนี้น่าจะมีเยอะนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับเดี๋ยวเช็คประวัติให้ดูด้วยนะครับผมโอเคมารอบนี้จะเปิดได้สี่ครั้งนะก็จะมีสี่โค้ดนะครับและจะเช็คประวัติให้ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูประวัติว่าอันไหนที่ไม่เติมนะจะบอกนะครับผมก็เอาไปเติมได้เลย โอเค นั่นไงหนึ่งอันนะครับผมก็คือเวเรสนะครับ บรรทัดที่สองนะครับ เอาไปเติมได้นะครับเวเรสนะครับผมเวเรสอยู่บรรทัดที่สองครับ แล้วก็ อ่าน่าจะมีเวเรสอันเดียวนะครับผมแล้วก็อันล่างสุดก็เป็นแวนแวนเฮลซิงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูเวเรสครับเวเรสบรรทัดที่สองนะครับกด stop เอานะครับผมเห็นไหมเขียนว่าเวเรสนะครับผมบรรทัดที่สองครับแล้วแวนอยู่ล่างสุดเมื่อกี้กดกอกลับไปดูเอานะครับผมก็ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นดูนี่ก็คือแวนเฮลซิงนะครับผมก็คือสแตมนะครับผมอยู่ล่างสุดนะเห็นไหมโค้ดที่ไม่ถูกใช้อ่ะบอกแล้วนะครับผมก็ไปใส่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ฟลุกเลยนะครับผมก็คือเหมือน lucky เลยนะครับผมก็คือเขาจะไม่ใส่นะก็คือเอาไปใส่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยมาเดี๋ยวเรามาเปิดโค้ดแล้วก็เปิดให้คนที่เข้ามาดูนะครับผมโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้มีสาสามนี่ได้อีกนะครับมีอลิสนะครับเตรียมตัวนะครับอลิสนะครับผมอลิสอันนี้คือโค้ดของอลิสนะครับผมอลิสนะครับผมจะอยู่ประมาณห้าวินะครับผมก็ประมาณนี้เลยเอาจอหมุนเฉย โอเคนี่คือโค้ดอลิสนะครับอันนี้คือโค้ดอลิสนะครับต่อไปนะครับเป็นของเวเรสนะครับเวเรสจะมีสองโค้ดนะครับผมซึ่ง มีโค้ดที่ประวัติด้วยนะครับก็ไปกดดูได้นะครับผมอ่านี่คือเวเรสนะครับเวเรสเวเรส เวเรสนะครับผมอ่าต่อไปก็เวเรสเหมือนเดิม เหนื่อยเหมือนกันนะพูดอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้คือเวเรสนะครับผม เหนื่อยอ่ะเสียงแหบเลยคือแบบมันต้องมันต้องพูดย้ำอ่ะเออก็คือเวเรสนะครับผมต่อไปยอนนะครับผมโอเคยอนเทพยอนนะครับอันนี้คือยอนยอนยอนทันฮานโอเคก็ประมาณนี้เลยต่อไปเราจะไปดู part สามกันนะครับยาวๆไปเลยนะครับกับการแจกโค้ดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมโอเคต่อไปเปิดอีกสี่ครั้งเดี๋ยวพี่เช็คประวัติให้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะมาลุยกันเลยโอเคประวัติมีอะไรมั่งนะดูก่อนโค้ดที่ยังไม่ใส่แป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ามีอยู่สองอันมีอลิสกับอะไรนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคมีสองอันนะครับผมมีนี่บรรทัดบนครับเหลืออลิสแล้วก็อลิสสองอันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีอลิสนะใส่ได้เลยนะครับบรรทัดบนสองอัน <coughs> ตัวเล็กนะ F B Y V สองอะไรเนี่ย D เก้า O O O L หรือศูนย์ก็ไม่รู้นะครับผมก็บรรทัดสองบน สองอันบนนะคือยังไม่ได้ใส่ก็ไปใส่ได้นะครับผมก็โชคดี lucky ไปเลยนะครับผมก็คืออลิสสองอันเลยมาเดี๋ยวเราเปิดเลยสี่ครั้งครับปุ่ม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 โอเคมีอลิสอีกแล้วโอเคลุย มาเรามาลุยกันเลยนะครับผมก็คืออลิสนะครับต่อไปโค้ดอลิสหัวอลิสรอบนี้เยอะนะถือว่ามีอลิสสี่ตัวนะโอเคมาต่อไปนะครับผมเราจะเปิดโค้ดอลิสกันนะครับผมโอเคมาเปิดนี่เรียบร้อยนะครับผมก็คือโค้ดอลิสเลยน้องอลิสของเราเลยอลิสครับอันนี้คือน้องอลิสนะครับจะอยู่ประมาณห้าวินาทีฟังพี่พูดไปแล้วพี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะโอเค ต่อไป เป็นทางด้านของ Butterfly นั่นเองนะครับผมโอเค เหนื่อยเหมือนกันเงียบได้ไหมขอเงียบได้ไหมอันนี้คือบัตเตอร์ฟลายนะครับต่อไปวูคองมีสองโค้ดนะครับวูคองอันนี้คือวูคอง วูคองนะครับวูคองโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันวะ เหนื่อยพูดซ้ำๆ <laughs> พูดอย่างอื่นไม่เหนื่อยพูดซ้ำๆงี้ไม่เหนื่อยขอโทษเลยก็อันนี้คือวูคองนะครับผมโค้ดสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับผมก็โอ้ยเหนื่อยเลยก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้และอยากเป็นกำลังใจสนับสนุนพี่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ก็พอแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนได้ทุกคนเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็เสร็จแล้วก็กดไปแลกสแตมป์ปุ๊บก็ได้เหรียญมาแล้วก็นำมาแลกตรงนี้นะครับผมโอ้โหยาวๆไปเลยนะครับผมการแจกโค้ดนะถือว่าสนุกกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่าโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาต่อไปฝากไว้ด้วยนะครับกับการชมโปรลีกนะครับผมซึ่งตอบคำถามอันนี้ก็ได้ skin เหมือนกันนะเมื่อสะสมครบ สองพันห้าร้อย นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปทำกัน โอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม